สวัสดีครับ。皆様こんにちは。
นี่คือซูซูกิโนะจิโกโร่
えー、すすきの次五郎です。月刊スパチョーク通信
จดหมายข่าวสุภโชคฉบับเดือนตุลาคมวางจำหน่ายแล้ว
じゅうがつ号を始めてまいります。
ทีมกำลังมีช่วงเวลาที่ยากลำบากในการกลับมาสู่เส้นทางเดิม
なかなかチームが波に乗り切れていません。それに合わせてですね、
ช็อกสปาไม่ได้ผลเช่นกัน
スパチョークも活躍なかなかできておりません。まあ、去年同様、ちょっとね、
เช่นเดียวกับปีที่แล้วเรากำลังเผชิญฤดูกาลที่ยากลำบาก
苦しいシーズンを過ごしております。さあ、
แมตช์พบกับอิวากิที่บ้าน
ホームにいわきを迎えた一戦でしたけれども、
สุภโชคลงเล่นเป็นตัวจริงในแมตช์นี้
この試合でスパチョーク選手はスタメンで出場となりました。で、同じくですね、スタメンに名前を連ねました
จากนั้นชิราอิ
白井選手が、
ซึ่งอยู่ในรายชื่อตัวจริงด้วยก็ยิงประตูแรกที่รอคอยมานานในบ้าน
ホームではですね、待望の初ゴールを決めまして、札幌が
ช่วยให้ซัปโปโรขึ้นนำ
先制します。まあ、ここまではですね、もう理想的な
จนถึงตอนนี้ก็ถือเป็นการเริ่มต้นที่เหมาะสม
立ち上がりでした。
แต่แล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น
しかし、その直後にアクシデントが起こります。荒野選手がこう
อาลาโน่เข้าสกัดลึก
足裏をね、
จนเห็นฝ่าเท้าของเขา
見せる深いタックルをしてしまいまして、判定は
และถูกไล่ออกจากสนาม
一発退場で。
ถูกบังคับให้สู้ด้วยความเสียเปรียบด้านจำนวน
数的不利の中で、まあ、戦うことを強いられまして、で、前半の終了間際には
พวกเขาจึงถูกไล่ตามทันก่อนจะจบครึ่งแรก
あの追いつかれてしまいます。で、さらにですね、
นอกจากนี้ในครึ่งแรกสุภโชค
まあ、その影響でですね、スパチョーク選手はもう前半で
ยังถูกเปลี่ยนตัวออกเพื่อแท็กติกเกมรับอีกด้วย
戦術的な交代となりました。まあ、これに関してはもうね、
มันไม่ใช่ความผิดของเขาและมันเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากเนื่องจากสถานการณ์ของทีม
本人に責任はなくてですね、もうチーム事情による苦しい判断ということになってしまいました。で、後半に入ってすぐなんですけどもね、ちょっとミスからですね、
หลังจากเริ่มครึ่งหลังได้ไม่นาน ความผิดพลาดก็ทำให้ได้ประตูชัย
逆転ゴールを許すと、
และโมเมนตัมก็เปลี่ยนไปเป็นฝ่ายตรงข้ามโดยสิ้นเชิง
もう流れは完全に相手のものになってしまいました。で、その直後に、今度はマリオ選手がですね、こう意図的に相手を
ทันใดนั้นก็พบว่ามาริโอตั้งใจเหยียบคู่ต่อสู้
踏んだと、そのように判断されまして、これも一発退場だ。
และเขาก็ถูกไล่ออกจากสนามเช่นกัน
これで札幌は
ทำให้ซัปโปโรเหลือผู้เล่นเพียงเก้าคน
きゅうにんになりまして、もう試合としてはね、
ทำให้พวกเขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากยิ่งสำหรับแมตช์นี้
極めて厳しい状況に追い込まれてしまいます。で、まあ、ふたりね、
เมื่อมีผู้เล่นเหลืออยู่สองคน
少ない中では、
ทำให้การป้องกันเป็นเรื่องยาก
もう守りきることも難しくてですね、
และพวกเขายังเสียประตูเพิ่มอีกสามประตู
まあ、そこからさらにさんしってんしました。で、試合の方はもう最終的には
แมตช์นี้จบลงด้วยความพ่ายแพ้อย่างยับเยินหนึ่งถึงห้า
対ごという大差での、まあ、敗戦となってしまいました。で、まあね、
ในขณะที่หลายคนเชื่อว่าการตัดสินให้อาลาโนและมาริโอออกจากสนามนั้น
アラノ選手とマリオ選手のこの退場判定、これはまあ妥当とする声もね、多い一方で、
สมเหตุสมผลแล้ว แต่ก็ยังมีหลายคนที่ตั้งคำถามถึงการควบคุมเกมของผู้ตัดสิน
審判のですね、こうゲームコントロールですね。ゲームコントロールには疑問を抱く
ซึ่งก่อให้เกิดข้อถกเถียงกันอย่างมากเกี่ยวกับการแข่งขันครั้งนี้
声も少なくなくてですね、この試合っていうのはね、あの大きな波紋を呼ぶ結果となりました。まあ、それよりも何よりも、こう勝たなければね、
เหนือสิ่งอื่นใดการแพ้เกมสำคัญที่พวกเขาต้องชนะยิ่งทำให้เส้นทางสู่รอบเพลย์ออฟของพวกเขายากลำบากยิ่งขึ้น
ならない重要な一戦をですね、落としてしまったことで、プレーオフ進出への道っていうのは、まあ、一層険しくなりました。
ยิ่งไปกว่านั้นอลาโน
さらに追い打ちをかけるようにですね、まあ、
และมาริโอยังโดนไล่ออกจากสนามอีกด้วย
荒野選手とマリオ選手の退場に加えて、
ส่วนมิยาซาวะกับอามาดูก็ได้รับใบเหลืองเช่นกัน
宮澤選手とアマドゥ選手にもイエローカード出まして、
ส่งผลให้ผู้เล่นรวมสี่คน
これでですね、次節は合わせて
จะต้องถูกพักการแข่งขันในนัดต่อไป
よにんが出場停止と
ซึ่งถือเป็นสถานการณ์ฉุกเฉิน
いう緊急事態となってしまいました。もう本当札幌にとってはですね、
สำหรับซัปโปโรความพ่ายแพ้ครั้งนี้
この敗戦はもう結果以上に
ถือเป็นการโจมตีที่ร้ายแรงกว่าผลการแข่งขันที่แสดงออกมา
大きなね、痛手となってしまいました。さあ、あの、四国のね、
การแข่งขันดังกล่าวจัดขึ้นที่สนามนอกบ้านในเมืองโทคุชิมะ
徳島アウェーに乗り込んだ一戦だったんですけれども、この試合でスパチョーク選手はですね、ベンチスタートとなりました。
จังหวัดชิโกกุ สุภโชคได้ลงสนามเป็นตัวจริงในเกมนี้
まあ、あの、荒野選手をはじめですね、主力よにんが出場
ผู้เล่นหลักสี่คนรวมทั้งอลาโน่ถูกพักงาน
停止ということで、まあ、その影響でですね、まあ、チームは
ส่งผลให้ทีมจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนผู้เล่นตัวจริงครั้งใหญ่
大幅にこうメンバー変更を余儀なくされまして、
และการตัดสินใจของสุภโชคที่จะลงเล่นเป็นตัวจริงบนม้านั่งสำรองก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของแนวโน้มดังกล่าว
まあ、スパチョーク選手のですね、ベンチスタートっていうのも、まあ、その一つの流れじゃないかなと、そのように見られます。で、これまでですね、アウェー徳島では、
ซัปโปโรมีช่วงเวลาที่ยากลำบากในการเอาชนะโทคุชิมะในเกมเยือน
なかなかね、ちょっと勝てていないんですね、札幌は。で、まあ、苦戦がね、予想される中の試合では
มันเป็นเกมที่ยากแต่ซัปโปโรก็คุมเกมได้ตั้งแต่เริ่มต้น
あったんですけれども、まあ、札幌がですね、立ち上がりから、まあ、全体的にこう、押し気味にね、試合を進めました。で、その後半の立ち上がりにですね、
จากนั้นในช่วงต้นครึ่งหลังชิราอิ
まあ、白井選手がに試合連続となるね、
ก็ยิงประตูที่สองติดต่อกันและขึ้นนำ
ゴールを決めまして先制することに成功。で、さらにですね、まあ、近藤選手が
จากนั้นคอนโดก็ผลักลูกบอลหลุดเข้าไปเพื่อขยายคะแนนนำเป็นสองคะแนน
こぼれ球を押し込んでリードをね、にてんに広げます。で、その後ですね、まあ、徳島の
หลังจากนั้นบาเซลอส
エース、
ผู้เล่นตัวเก่งของโทคุชิมะก็หายจากอาการบาดเจ็บ
バルセロス選手が、まあ、怪我からね、復帰して途中出場をね、
และลงเล่นเป็นตัวสำรอง
しました。まあ、このバルセロス選手に、まあ、いってんはね、
บาเซลอสยิงประตูได้สร้างบรรยากาศที่ตึงเครียดในช่วงนาทีสุดท้าย
返されてしまいまして、まあ、終盤はちょっとね、緊張感のある展開には
แต่ซัปโปโรก็ยังสามารถโฟกัสได้จนจบเกมและรักษาความได้เปรียบไว้ได
なりましたけれども、まあ、札幌はまあ最後までね、集中を切らさずに、まあ、なんとかね、逃げ切りまして、貴重な
้ เราได้สามแต้มอันล้ำค่า
勝ち点さんを手にいたしました。
で、スパチョーク選手はななじゅうななふんからね、あの出場いたしまして、
สุภโชคลงสนามในนาทีที่เจ็ดสิบเจ็ด มีส่วนช่วยให้ทีมหนีห่างในช่วงท้ายเกม
まあ中盤の逃げ切りには貢献したかなと。ちょっとね、短い
ถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆแต่ก็มีบทบาท
時間ではあったんですけれども、一定のね、役割は果たしたんじゃないかなと思います。で、この敗戦濃厚とね、見られていた一戦をこう制したことでですね、
การเอาชนะแมตช์ที่มองว่าแพ้แน่นอน ทำให้ความหวังของทีมในการผ่านเข้ารอบเพลย์ออฟยังคงอยู่ต่อไป
プレーオフ進出へのね、望みをしっかりとつなぐ結果となりました。で、この時点で、まあ、プレーオフ圏までの勝ち点差はですね、こう
ณ จุดนี้ช่องว่างคะแนนระหว่างพวกเขากับโซนเพลย์ออฟแคบลงเหลือ
ごに
ห้าคะแนน
縮まりまして、
และโมเมนตัมของซัปโปโร
札幌のですね、機運っていうのはね、一気に
ก็เพิ่มขึ้นอย่างกระทันหัน
高まってきました。さあ、この時点ではよんいにつけておりまして、
ขณะนี้พวกเขาอยู่อันดับที่สี่ และไม่แพ้ใครมาห้านัดติดต่อกัน
まあ、直近ね、ご試合負けなし、負けなしなんです。
แมตช์นี้เราจะเปิดบ้านรับทีมที่แข็งแกร่งอย่างเซนได
勢いにね、乗っている強敵、仙台をこうホームに迎えた一戦でした。
สุภโชคลงสนามเป็นตัวจริง
えー、スパチョーク選手はですね、スタメンで出場いたしまして、
และมีความคาดหวังสูงต่อผลงานของเขา
そのね、活躍に今期待がかかっておりました。しかしですけれども、
อย่างไรก็ตามความรวดเร็วความแข็งแกร่งและแรงกดดันอันเฉียบคมของเซนไดทำให้จุดแข็งของพวกเขาหมดไป
仙台のね、速く強く鋭いプレスにですね、持ち味をこう封じられてしまいます。
สุภโชคที่มีพละกำลังเป็นจุดอ่อนต้องดิ้นรนตลอดการแข่งขันท่ามกลางแรง
で、フィジカル面がね、ちょっと弱点かなとされるスパチョーク選手っていうのは、この激しい寄せにですね、終始苦しむ展開となりました。
กดดันอันหนักหน่วงจากคู่ต่อสู
で、仙台は、まあ、ロングボールでね、札幌の
้ เซนไดใช้บอลยาวเพื่อเข้าไปด้านหลังแนวรับสุดท้ายของซัปโปโร
最終ラインの裏をつきまして、ディフェンスラインをですね、こう下げさせることに
และบังคับให้พวกเขาต้องถอยห่างจากแนวรับได้สำเร็จ
成功したんですね。で、空いた中盤の
พวกเขาใช้พื้นที่ว่างในกองกลางได้อย่างมีประสิทธิภาพและค่อยๆควบคุมเกมได้
スペースを効果的に使いながらですね、まあ、徐々に試合をね、支配していく。で、札幌がですね、特別
แม้ว่าซัปโปโรจะทำผลงานได้ไม่ดีนัก
出来が悪かったというわけではなかったんですけれども、
แต่เซนไดก็ก้าวไปข้างหน้าในทุกๆด้าน
全てにおいても仙台がね、いちまい上手だったんですね。で、守備でももう切り替えが早くて、まあ、札幌はなかなかね、
พวกเขายังปรับเปลี่ยนแนวรับได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ซัปโปโรเคลื่อนบอลไปข้างหน้าได้ยาก
ボールを前に運ぶことができなかったです。で、前半の終了間際に、
ก่อนจะจบครึ่งแรกได้ไม่นาน เกิดการผิดพลาดในการเล่นทำให้เสียประต
まあ、ちょっと一瞬の隙を突かれて失点してしまいまして。で、さらにですね、その直後ですかね、
ู หลังจากนั้นไม่นานสุภโชคพยายามเลี้ยงบอลลึก
自陣のこう高い位置でですね、スパチョーク選手がこうドリブル突破をね、試みるんですけれども、
เข้าไปในครึ่งสนามของตัวเองแต่เสียบอลไป
ここでボールをロストしてしまいまして、で、そこからのショートカウンターをこう止める過程でですね、まあ、高峰選手がファウル
ขณะที่กำลังหยุดการโต้กลับระยะสั้น ทาคามิเนะได้กระทำฟาวล์ส่งผลให้ได้เตะฟรีคิก
犯してしまいまして、で、そこで与え
โดยตรงส่งผลให้เสียประตูที่สอง
てしまった直接フリーキックを決められてですね、まあ、に失点目と。で、残念ながらですね、
น่าเสียดายที่สุภโชคมีส่วนในการเสียประต
スパチョーク選手がね、失点に関与する形になってしまいました。
ู
で、流れをね、変えたい札幌は、まあ、後半の
ซัปโปโรต้องการเปลี่ยนจังหวะเกมจึงถอดสปาโชคออก
途中にスパチョーク選手を下げまして、まあ、マリオ選手、アマドゥ選手をこう
และส่งมาริโอกับอามาดูลงสนามในครึ่งหลัง
同時投入したんですけれども。ただね、仙台はまあこのふたりももう
อย่างไรก็ตามเซนได สามารถหยุดยั้งพลังของผู้เล่นทั้งสองคนนี้ได้
封じ込めまして、
และป้องกันไม่ให้พวกเขาทำการยิงเลย
シュートすらね、打たせてもらえませんでした。ね、札幌はね、
ซัปโปโรได้เตะมุมจากลูกตั้งเตะหลายครั้ง
セットプレーからコーナーキックをね、数多く
แต่ไม่สามารถเข้ากรอบได้
獲得したんですけれども、まあ、あの枠をね、捉えることができずにですね、まあ、逆に追加点を
ตรงกันข้ามพวกเขากลับเสียประตูเพิ่ม
奪われまして、えー、事実上ね、
และเกมก็ตัดสินกันได้อย่างมีประสิทธิภาพในนัดนี้
試合はここで決着となってしまいました。えー、結果はゼロ対さんです。
ผลลัพธ์คือศูนย์ต่อสาม
で、札幌はですね、枠内へのシュートが
ซัปโปโรพ่ายแพ้อย่างยับเยิน
なんとゼロです。
โดยยิงไม่ตรงกรอบแม้แต่ครั้งเดียว
決定機すらですね、ちょっと作れなかった
และไม่มีโอกาสทำประตูที่ชัดเจนด้วยซ้ำทีมมีชัยชนะอันยิ่งใหญ่ในแมตช์ก่อนหน้านี้
完敗と。えー、前節はですね、まあ、素晴らしい勝利を収めまして、でですね、まあ、その、この前日にはですね、
และเมื่อวันก่อนฟูไกที่สนับสนุนทีมมาหลายปีได้ประกาศอำลาตำแหน่ง
長年チームを支えました深井選手のね、引退発表も
ดังนั้นทีมจึงมีความสามัคคีและมีแรงจูงใจสูง
ありまして、まあ、チームとしてはですね、まあ、結束して、モチベーションも高かったはずなんですよ。まあ、それでもですね、
อย่างไรก็ตามเราไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกเขา
全くまあ歯が立たず、力の差をですね、
และความแตกต่างของความแข็งแกร่งระหว่างเราก็ชัดเจนจนเจ็บปวด
痛感させられる試合となりまして、もう非常にね、もう大きなダメージを受けました。
ทำให้เราเกิดความเสียหายอย่างใหญ่หลวง
で、残りなな試合
เมื่อเหลืออีกเจ็ดเกมช่องว่าง โซนเพลย์ออฟก็กว้างขึ้นเป็นเจ็ดคะแนนสถานการณ์กำลังเลวร้าย
でですね、プレーオフ圏までの勝ち点差ってのはまあななに広がりました。これ状況はですね、まあ、まさに絶体絶命でして、で、過去のデータからですね、
จากข้อมูลในอดีตดูเหมือนว่า
分析しますと、
พวกเขาจะไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบเพลย์ออฟได้
残り試合、これ全て勝たないと、
เว้น แต่จะชนะเกมที่เหลือทั้งหมด
もう勝ちです。全部勝ち切らないと、プレーオフ進出っていうのはもう不可能かと、
สำหรับฉันโดยส่วนตัวความพ่ายแพ้อย่างยับเยินต่อเซนไดเป็นเรื่องที่น่าตกใจมาก
そのように見ております。で、私自身もですね、まあ、この仙台戦での、
และฉันรู้สึกหัวใจสลาย
まあ、惨敗っていうのは大きな衝撃でですね、もうちょっと心をね、折られたような思いです。で、長崎戦に続いてですね、こう仙台とのこう力の差ですね。
เช่นเดียวกับในแมตช์กับนางาซากิ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือ
これをね、こう突きつけられてしまったと
เราต้องเผชิญกับความแตกต่างของความแข็งแกร่ง
いうことが、まあ何より大きいなと。
ระหว่างเราและเซนได
仮にですけども、プレーオフにね、
แม้ว่าพวกเขาจะผ่านเข้ารอบเพลย์ออฟได้ก็ตามแต่การจะเอาชนะคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของพวกเขาก็เป็นเรื่องยาก
進んだとしても、まあ、このままでは、ちょっとね、強敵たちに勝つのは難しいかなと、そのように感じてしまいました。なかなかね、あの、良い情報をですね、
ผมรู้สึกเสียใจที่ไม่สามารถแจ้งข่าวดีให้ท่านได้
お届けできないっていうのが非常に心苦しくてですね、まあ、スパチョーク自身も
และผมคิดว่าตัวคุณสุภโชคเองก็กำลังเดือดร้อนเช่นกัน
苦しんでるんじゃないかなと思われます。で、今シーズンをですね、まあ、苦しみ続けたまま終わるか。
พวกเขาจะจบฤดูกาลนี้ด้วยความยากลำบาก หรือจะจบลงด้วยความหวังสำหรับฤดูกาลหน้า
で、来シーズンに、まあ、期待をね、持てる形で終わることができるか。で、今季がね、終わって、
หลังจบฤดูกาลนี้คงนึกไม่ออกว่าสุภโชคจะอยู่ต่อหรือเปล่า
パチョークがここにね、残ってくれるとはちょっと
เลยเริ่มเตรียมตัวกันมาบ้างแล้ว
考えにくくてですね、少しね、覚悟もし始めてはいるんですが、
ก่อนอื่นฉันหวังว่าพวกเขาจะจบฤดูกาลนี้ด้วยด
まずはですね、今季をこう、良い形でね、終えてくれることをね、願っております。で、来週はですね、こうにしゅうかんの
ี เดือนหน้าจะมีการหยุดพักสองสัปดาห์
ブレイク期間が
ดังนั้นประเด็นสำคัญคือทีมจะสามารถพัฒนาทักษะของตนในช่วงเวลาดังกล่าวได้หรือไม่
入りますので、そこでね、チームの練度をこう高めていけるかっていうのがポイントになってくるかなと思います。今回は以上となります。えー、この動画が少しでもね、
เท่านี้ก่อนนะครับ หากคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์
ためになったなと思ってくれたなら、まあ、チャンネル登録と
โปรดสมัครสมาชิก
高評価の方をぜひよろしくお願いいたします。
และให้คะแนนสูง เจอกันใหม่เดือนหน้านะคะ
それではまた来月お会いいたしましょう。ごきげんよう。
ลาก่อน。